พี่น้อง ยายที่เก็บน้องไหม แกได้เยอะมากเลยรังไหมเนี่ย 2 4 6 8 9 กระด้ง โอ้โห รังไหมแกก็แข็ง สวยงามมากเลยค่ะ พี่น้อง ดูสิคะ ตัวนี้น่าจะสาวออกดีนะคะ เส้นไหมน่าจะสวย เพราะดูจากรังไหมแล้วสวยไม่มีเสีย รังไหมพื้นบ้านค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ทำเองทอเองค่ะ และนี่ก็เป็นผ้าไหม ที่คุณยายแกทอนะคะ เป็นลายผ้าโฉนด สีตะกอ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะลายโบราณ แต่จะเล็กลงนิดนึง ถ้าโบราณเขาจะมีเป็นดอกสีเส้น เป็นดอก อันนี้เป็นลายสามดอก ผ้าโฉนด ที่ผู้หญิงเขาจะถือใส่สำหรับผู้หญิง แต่บางเอาไปตัดเสื้อก็สวยนะคะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เส้นไหมที่เลี้ยงเอง ส่วนตัวไหมยืนซื้อทางตลาดมาค่ะ ส่วนไหมพุ่งก็จะทำเองเลี้ยงเองค่ะ ส่วนนี้ก็คุณยายแกกำลังจะแบกหญ้าไปให้วัวนะคะ ดูสิคะวัวแก 20-30 ตัวค่ะ หน้าฝนอย่างนี้ก็อยู่ในคอก เห็นไหมคะพี่น้อง นั่นก็คุณตาค่ะ กลับมาจากเกี่ยวหญ้า เป็นหญ้ารูซี่นะคะ วันนี้ได้หญ้ารูซี่มา ไม่ได้ไปเกี่ยวที่ตามคันนา นี่ค่ะ วัวพันธุ์ไทยพื้นบ้าน 30-40 ตัว ทั้งเลี้ยงไหมทั้งทำนา ทั้งเลี้ยงวัว วิถีของชุมชนชนบท ตัวนี้ก็สบายหน่อยได้มาอยู่ข้างนอก โอ้ยน่าอิจฉาเนาะเอง โอ้ตัวเล็กๆกำลังวิ่งวุ่นเลย วิ่งไม่ทันแม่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 แย่งกินหมด ดูสิคะท่านผู้ชม แกอยากขายแต่ว่าตอนนี้ราคาตก อยากขายออกมั่งแต่ก็ราคาตกเหลือเกินค่ะ ก็เลยต้องรอดูราคาไปก่อน ไม่รู้ว่ารัฐบาลนายกใหม่ท่านนี้จะช่วยเราเกษตรกรเลี้ยงวัวได้แค่ไหน ลุ้นๆกันค่ะ ลำบากมากเลยติดหนี้ธกส.เป็นแสนๆแล้วนะคะ อยากขายใช้หนี้ธกส.ก็วัวราคาตกต่ำ ตอนนี้ก็ติดหนี้ไปแล้ว 4-5 แสน <laughs> รอนายกเศรษฐาช่วยพยุงราคาด้วย นี่ค่ะ ดูท่าทางอร่อยมากเลยเนาะ ส่วนคนไทยก็เพิ่งกลับมาจากเกี่ยวหญ้าเหมือนกันนะคะ <laughs> วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรหรอกคนทาสวัว เกี่ยวหญ้าให้หญ้าวัว ใช่ไหมคะพี่น้อง โอ้ยลำบากจริงๆกับคนทาสวัว ตื่นมาก็ต้องไปหาหญ้า ไปเกี่ยวหญ้าตัดหญ้ากลับมาก็ใส่ให้เขากิน จะไปไหนก็คิดถึงแต่พวกเขา กลัวเขาอด นี่ก็คุณตาแบกหญ้า อายุ60กว่าแล้วนะคะ
ใครอยากให้เจ้าของ
เลี้ยงวัว 30-40 ตัว คุณยายก็60แล้ว คุณตาก็60กว่าแล้ว
ราคา
นี่เขาพ่อพันธุ์ อยากขายค่ะ แต่ว่าราคาไม่ได้ตามเป้า นี่ค่ะ สวยมากโลมากเลยค่ะ ใหญ่ แต่ขายไม่ได้ตามราคาก็เลยต้องรอดูราคาก่อน ใหญ่มาก เขาชื่อน้องตุลา หนุ่มตุลา ต้องเอาออกมาอยู่ข้างนอก ไม่งั้นจะชน วัว ข้างในพันธุ์ไทย ดูสิคะ อร่อยไหม อร่อยไหมตุลา ฮะ แค่นี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ